นี่กับผู้ใดอยู่หันอยู่ใกล้กันผมก็บ่ค่อยสนิทนะ โรงงานเจ้าเฮ็ดหยังซะ
เชื่อมครับ
อ๋อโอ้เชื่อมเงินดีเด้
เว้ยทำกันล่ะ
เชื่อมมาได้อันผมว่ามีค่าความร้อนค่าฝีมือบ่
บัว
โอ้ย เชื่อมอันเชื่อมมันทองแดงหรือเชื่อมลวดนี่บ่
เชื่อมลวด
เชื่อมนี่หยังพี่
CO2 อาร์กอนเนี่ยครับ
อ๋อสิ อ๋อ อุ้ยงานก่อสร้างงานเชื่อมเขาได้เงินเดือนละ7-8 หมื่นพอดีพี่ อยู่ Thao jao แหม
嗯，后面头发都是都不搞了，
มันก็แม่นอยู่แต่ว่า
前面有什么老板那么多老板
嗯，越两边啦哈，
对
后面两边。
บ่มีแล้วค่าความร้อนบ่มีหยังแล้วเงินเดือนปกติคือกันนี่แหละครับ
อืม
ตาม
น่าจะมีค่าฝีมือให้เฮาแน่เนาะพี่เนาะ
กรมแรงงาน
เพราะว่างานเชื่อมมันหน่อยคนสิเฮ็ดเป็นเด้มันต้องใส่ฝีมือ
เยอะ
好，拜拜哈，
เอาเลย
好，明年见哈。
พวกกันตะไก่นี่แหมอยู่โรงกระจกนี่แหม
พงนี่แหมรู้จักบ่
อืมผมบ่ค่อยสนิทไผดอกผมบ่ค่อยออกข้างนอก
อ๋อ
ผมบ่กินเหล้านำหลานเลยบ่ค่อยมีหมู่
อยู่เขาเจ้าอยู่ในซอยตันนี่ล่ะ
ครับนั่นล่ะนั่นล่ะนั่นล่ะ
ฮะ
ผมอาจจะเคยเห็นอยู่แต่ว่าผมบ่รู้จัก
โรงกระจกโอ้จะลงอยู่แถวนี้
โรงเดียวตัวโรงงานใหญ่ในซอยตัน ผมก็อยู่นี่มา16 ปีแล้วผมบ่ค่อยสนิทผู้ใดเพราะว่าผมบ่กินเหล้าผมก็บ่ค่อยได้ออกไปไสนะ
เขาเจ้าเล่นไฮโลดีๆแหม
สิแม่นล่ะสิหม้องเดียวกันล่ะ
อยู่นั่นบ่
ผมบ่ได้อยู่โรงงานนั้นผมอยู่ใกล้ๆกัน
อ๋อ
ผมบ่แม่นคนโรงงานนั้น
โรงงานกระจกมันจะลง
มีโรงเดียวล่ะคิดว่านะโรงงานกระจกโรงใหญ่คนไทยหลายอยู่หั่นล่ะ
เรามีแต่คนไทย
มันก็ไปในซอยตันล่ะ
เออซอยตัน
โรงงานผมอยู่ข้างๆซอยตันนั่นล่ะอยู่ฝั่งขวามือ
อ๋ออยู่ข้างๆซอยตันติ
ครับครับครับ
โอ้ผม
โรงงานผมคนไทย6-7 คนหนึ่งโรงงานน้อย
ไป รู้จักเขาเจ้าอยู่หั่นน่ะนะไปเล่นไปกินเหล้าไปเล่นไฮโลอยู่หั่นล่ะ
ๆอ๋อครับ ครับครับครับ อ๋อ
เมื่อคืนนี้เขาเจ้าก็เล่นสอดแจ้งว่าซั่น
หมันอยู่พี่
ผมบ่ได้ไป
บอก
ผมเฮ็ดงานเนี่ยผมบ่ได้ไป
อ๋อ
ผมมาไปพ้อกันกับเขาเจ้าอยู่เมื่อกี้นี่มาเด้อมาเด้อว่าซั่น
ตรุษจีนตรุษจีน
ผมก็
เดือนหน้าก็ตรุษจีนแล้วหยุด7 มื้อพุ่น แม่นอยู่ครับ
แต่ว่าเห็นมันจำเป็นต้องใช้เงินนะ
อ๋อก็เก็บเงินไว้ใช้ซั่นแหล้วก็อย่าไปเล่นนั่นล่ะ
ซึ่ง เมียผมบ่อยากให้มานะเงินเขาไปจับเก็บหมด
โรงงานเจ้ามีจักคนคนไทยพี่
นี่ผมผู้เดียวแหละครับ
โอ้โรงงานครอบครัวเด้อซั่น
ตะกี้ผมอยู่กุยซ่านพุ่นน่ะหนิงโปพุ่นน่ะ
อ๋อคุยสั้น
ครับ หัวหน้าน่ะ เรา เป็นลูกน้องเก่าอะนะ
อ๋อ
คือว่ามันบ่มี คนเบิ่งงานให้เฒ่าแก่นะครับเป็นลูกน้องเก่าเฒ่าแก่ก็เลยเราก็โทรนำโทรเที่ยวนะผมก็สิ
ครับก็เลยดึงมา
หมดสัญญา
ครับ
เราก็เลย มาหานะ
มาอยู่นี่โดนปานใดแล้วครับเนี่ย
อยู่5 ปีอยู่บน3อยู่นี่
เอาง่ายโอ้ง่ายงานมานี่บ่เดี๋ยวนี้
ครับง่ายมาก
อ๋ออันตัวจีนบ่ได้เสียค่าหัวมาใหม่
ก็เสียให้น้ำอยู่หั่นล่ะ24,000
โอ้ของผมเสียเงินเดือนเดือนนี้เด้อต่อสัญญากับเถ้าแก่เก่า3 ปีต่อเสียเงินเฉยเนาะ
ตามที่จริงมันบ่ได้เสียเงินนะ
ปกติตาม บ่กรมแรงงานเขาบอกเลยว่าถ้าต่อกับเถ้าแก่เก่าบ่ได้เสียเงินเพราะบาท
ครับ
แต่ผมขี้คร้านเรื่องมากขี้คร้านนี่ ก็ช่างมันเถอะ
ล่ามเขาเอาไว้คือ
เอาหูอยู่ มันผม
แต่ที่จริงกฎหมายเขาบ่
เขาไปเสียจากบาท
เขาไม่เสียได้ไงงาน
ครับแมนถูกต้อง
แม่น แชทคุยกันเว้านี่คือว่าเขาให้ลบออกหมด เว้าว่าเสียเงินเท่าใดเท่าใดอะนะครับเขาบ่ให้มีหลักฐาน
อืม อันนี้ผมไม่ได้โอนเป็นนะเดี๋ยวผมให้เงินสดกับลูกสาวแต่แกแล้วเขาก็โอนให้กัน
ก็ผมก็ให้เงินสดแหละแต่ว่าตอนที่
แชทคุยกันอย่างน่ะ
แชทคุยกัน
นั่นแหละคือหลักฐานน่ะ
หลักฐานคือ
ถ้าเขาจะเอาผิดเขาได้
ครับเขาให้ลบ
มันผมก็โง่แต่ว่าผมไม่อยากมีปัญหาไง
แม่ผมก็คือว่าเขาจำใจแล้วจำเป็นนะครับ
ครับแมนต้องยอมเสียเปรียบเขา
ก็เสียไปซ้ำมันละ
เออสร้างมันต่อที่หาไหม
ก็ครับแม่นหาเอาไหม
ครับ
มันก็ โลก็เป็น ลูกน้องเก่าอะนะมันบ่มีคนคุมงาน
ครับ แต่แกใจดีบ่ครับ
มันบ่มีคนคุมงาน
แต่แกใจดีบ่
โอ้ยเฒ่าแก่โหด
โอ้ยแย่อยู่สัก
ด่าอย่างเดียวเลยครับ แต่ด่าหัวหน้า
ด่าคนไทยอยู่บ่
ฮะ
เจ๊กไรบ่
เจ๊ก็หลายอยู่
บ่
ครับ
เที่ยวคนไทยมาคนเดียว
โรงงานบ่มีคนไทยเลยครับมีแต่เวียดนามกับอินโด
โอ้แย่อยู่สัก
อันนี้ยังมีผมผู้แรกอะนะเพราะว่าเป็นลูกน้องเก่าอยู่พุ่น
อืม อืมอืมอืม
เพิ่นย้ายมาหาลูกพี่เก่าเพิ่น
ครับ
บัดงานมันหลายขึ้น
ครับ
มันเฮ็ดบ่ทันน่ะนะเลยไปจ้างคนข้างนอกมาเฮ็ด
อืม แพงเด้จ้างเอาข้างนอกจ้างสั่ง
ครับบัดนี้ เราก็เลย มาเว้ากับผมอะนะ
ครับ
ทั้งเมียผมก็อยู่นี่อยู่แล้วอะนะ
อ๋อพอดีงานมาอยู่ไกลกันดีแล้วดีแล้ว
มา เว้ากันว่าหยังเราก็มาหาถามว่าหมดสัญญานี่อีกอาทิตย์นึงนี่ซั่นดอก
ครับ
มีหม่องต่ออยู่
ครับ
เราก็เลยมาก่อนว่ามึงบ่ต้องไปไสมึงมาหากูนี่นะเดี๋ยวกู
ทางการแสดงว่าบ่ทันได้กลับบ้านได้ตัวนี้5
ไปนี่
ปีเนี่ย
ครับไปเดี๋ยวกู เว้ากับมันล่ามยังถ้ารับไล่เขายังก็7 มื้อครับผมมานี่เลยก่อนที่กลับบ้าน
ครับ อ๋อ
แต่ว่าบอกเพิ่นว่าผมก็มีหม่องไปอยู่หั่นนะ
อืม นี่ของผมเดือน 7ก็ครบ6 ปีแล้วนี่จักบ่รู้เขาสิต่อให้บ่บ่ต่อก็หางานใหม่เท่านั้น
เขาคือว่าจั่งซั้น
แต่มันบ่แน่นอนนะ แต่ก็ปกติแล้วแกก็บ่เอาคนใหม่มาดอกคือถ้าคนเก่าบ่เฮ็ดอีหลีก็จังสิเอาคนใหม่มาแต่ว่าคนเก่าอยากต่อคือเพิ่นต่อให้อยู่นะผมก็ต่อมาแล้วแพ็คนึง เดือน 7นี่ก็ครบแพ็คสองแล้วนี่6 ปี
เจ้าทั้งล่ามทั้งเขาติดต่อมาไปครับ
ยังครับมันเวลาเหลือหลายเดือนอยู่ครับครับคนละเดือน
อ๋อมันเหลือหลายอยู่ครับ
4เดือน 5มันจังสิรู้ แต่ปกติแล้ว
เขา ถามให้ต่ออยู่แล้วครับโรงงานเจ้าเฮ็ดหยัง
ครับแม่น เฮ็ดทองแดง ลวดทองแดงแหมทำความเย็นของตู้เย็นน่ะแอร์ส่วนประกอบแอร์ตู้เย็นพานาโซนิกส่งพานาโซนิก
ครับ เอาไปแล้วครับไปแล้ว
ครับผมครับผมโชคดีพี่โชคดี
拜拜拜拜。
บ๊าย
我没有看懂他。
啊，他爱漂亮，他自己不会整理，哎，
哦哦，他说他老婆在这里，
对，
他以前工作在那个昆山
哦，
做到3年，他一个台湾的客家厂长吧，跟他一起做，他再来这里工作，他叫他来这里帮忙做。
对他老婆有来过，
啊
他老婆有来过，啊，他爱漂亮啊，他自己不会整理啊。
啊哦
他搞年轻搞帅一点的，可是他
哦，
戴那个帽子都像老公公了，他头发给他漂漂亮亮，就不要戴帽子，他一摘下来都老公公啊，对不对？
对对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 ，戴帽子人家都没有看到。
对呀，对呀，啊，他爱漂亮，他也染红色啊，
哦
对，他也是染红色啊，
哦哦，没有染过了。
啊，他刚才进来像老公公呢，他不太会讲，不会讲啊。
哦，我那个工厂没有7年了。
你说来剪头发，剪这样子不对，啊，这样剪短也不对，他不会，那你出去，不要剪，你不要给他剪，
是啊，
他不会讲啊。
对
那我还问他不是不是不是啊，
不会剪，不用啰嗦，随便剪就剪就好了，我都没有啰嗦。
你要直接讲了，我说常人短剪，不是不是，啊，推高，不是不是，啊，不是不是，
对，100块而已，
我不会讲啊。
什么都是，我都可以了。
刚刚才一个菲律宾说他里面的人给他点，点到这里上来，啊，这里很长，
哦哦。
啊来刚好一个，我看那个是也是。